ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีจับแก๊งขนแรงงานต่างด้าวได้ ห้าสิบหก คนรับสารภาพเสียค่าหัวคนละ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาท ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีนำกำลังเข้าจับกุมขบวนการขนแรงงานต่างด้าวที่อำเภอกะบุรีผลปรากฏว่าคนขับรถอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ส่วนแรงงานต่างด้าวชาวพม่าสามารถรวบแรงงานต่างด้าวชาวพม่าได้ทั้งชายและหญิงรวม ห้าสิบหก คนรถยนต์กระบะอีก สอง คัน เมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาพันเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีพันเอกอุทิศอนันตนานนท์รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีได้มอบหมายให้ร้อยโทธวัชชัยทิวสสิทธิ์รองผู้บังคับกองร้อยชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ ยี่สิบ นายเข้าตรวจสอบการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวพม่าในพื้นที่หมู่ที่ หก บ้านหินใหม่ตำบลจปรอำเภอกะบุรีจังหวัดระนอง โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นสวนปาล์มน้ำมันและสวนยางพาราพบกระบะจำนวนสองคันวิ่งผ่านมาเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นพอคนขับรถทั้งสองคันเห็นเจ้าหน้าที่ได้เปิดประตูรถวิ่งหนีหายไปในความมืดเจ้าหน้าที่พยายามค้นหาแต่ไม่พบแต่สามารถควบคุมแรงงานต่างด้าวชาวพม่าได้ทั้งหมดโดยรถคันแรกเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้าสีบอลทองตอนครึ่งหมายเลขทะเบียนต่อเต่าฮอนกฮูกหนึ่งหนึ่งหกสี่กรุงเทพมีแรงงานต่างด้าวชายจำนวนยี่สิบเอ็ดคนเป็นหญิงเจ็ดคนคันที่สองเป็นรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีน้ำเงินตอนเดียวหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหารสามสองหนึ่งหกชุมพรมีแรงงานต่างด้าวเป็นชายล้วนจำนวนยี่สิบแปดคน จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าแรงงานต่างด้าวทั้งหมดได้เดินทางมาจากพม่าโดยมีนายหน้านำมาไว้ที่จุดแห่งหนึ่งใกล้ๆกับที่พบรถทั้งสองคันจากนั้นรถทั้งสองคันจะนำแรงงานต่างด้าวไปส่งที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเพื่อกระจายตัวกันขึ้นรถต่อไปตามจังหวัดต่างๆโดยทราบว่าส่วนใหญ่ต้องการไปทำงานในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดสงขลาจังหวัดภูเก็ตโดยเสียค่าใช้จ่ายคนละ ห้าพัน ถึง แปดพัน บาทแต่นายจ้างที่รับแรงงานต่างด้าวจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ก่อนจากนั้นแล้วค่อยหักภายหลังซึ่งทั้งสามจังหวัดดังกล่าวเป็นจังหวัดที่แรงงานต่างด้าวต้องการไปมากที่สุดเพราะมีงานรออยู่มากและจะได้รับค่าแรงสูงกว่าจังหวัดอื่นๆในภาคใต้